หลักตัวเต็งนั่นแหละที่เรามองมองไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมี
วีนา
เป็นหนึ่งหนึ่งในสามค่ะหนึ่งในสาม
อ่า เลขสองคนสองคน
จริงๆก็แอบเชียร์กรุงเทพด้วยแอบเชียร์กรุงเทพด้วยค่ะค่ะ
แล้ว อีกสักนิดนึงเนาะ MUT ภูเก็ตปังมาก แล้วก็จะ final แล้ว จริงๆเราติดตามเราคิดว่าใครจับมือ
เคาะหน่อยได้ไหมคะเคาะ
อุ้ย
ในโพลอิงฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
หน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โพอิงฟ้าหน่อยได้ไหมคะสักสามคน
เออ
โอ้โห
โอฟ้ามาค่ะ
top three
ไม่น่าจะ
เอาห้าก็ได้แม่ง่ายดี
อ่าอ่าอ่า
อืม
ห้าอ่ะ
คอยากมากเลยแต่ว่า ก็น่าจะไม่หลุดที่ทุกคนคิดคิดกันเอาไว้
ค่ะ
เพราะว่าถ้ายังถ้ายังรักษามาตรฐานไว้ได้ดีอะไรเงี้ยก็ไปรอลุ้นเอาในรอบของแบบบางคนก็คือมีแอบเชียร์ลึกๆในใจ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของแบบการตอบคำถาม เบลนที่แบบบางทีอาจจะมีความตื่นเต้นหรืออะไรก็ แต่ทุกอย่างมันก็ยังมาเกือบเพิ่งจะครึ่งทางยังมีเวลาให้ได้แก้มือ อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวที
แต่ว่าบางคนก็ยังทันอยู่
ทันอยู่ค่ะทันอยู่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ พัฒนาให้ทันแบบก้าวกระโดด
อ่ะถ้าถามชื่อเราพูดได้ไหม ในใจเอาในใจเพราะว่าเราเราแบบ
เอาที่ตัวเองชอบ
ชื่อย่อก็ได้นะคะสอนย่อก็ได้
เออโผเราโผเราในใจเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูพูดแล้วนะมันใจนี่อะสิ
โมลงฟ้าคอให้หน่อย
มันจะแต่หนูไม่มีผลกับการตัดสินใจ
อ่า
ค่ะ
อ่า
นะคะ ไม่มีไม่มีก็คิดว่าจริง ๆ ก็จะเป็นเป็นหลักตัวเต็งนั่นแหละที่เรามองมองไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็อาจจะมี
วีนา
เป็นหนึ่งหนึ่งในสามค่ะหนึ่งในสาม
อ่า
แม่ฉันทำเก่งมาก
อีกสักสองชื่อคะ
เออ จับมืออ่ะจับมือก็ได้
มาสองอีกสองคนเมื่อกี้หนึ่งคนอีกสองคนสองคน
เออสองสอง
จริงๆก็แอบเชียร์กรุงเทพด้วยแอบเชียร์กรุงเทพด้วยค่ะค่ะใช่
แล้ว แล้วก็ใครอีกจังหวัดหนึ่งใครอีกจังหวัดหนึ่งดี
อีกหนึ่ง อันนี้เว้นเว้นมาให้มามืดละกัน
อ่า
นี่แหละพาดหัวได้แล้วโพอิงฟ้า
เออ
ฟ้ามาแล
โอ้เค
ว